toyota เชื่อรถยนต์ไฟฟ้า bz4x ไม่พอขาย ยืนยันเปิดตัวสิ้นปีนี้ในประเทศไทย หลังโชว์ตัวที่งานมอเตอร์โชว์เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อด้วยการเซ็น MOU เข้าร่วมโครงการส่งเสริมรถยนต์ อี วี กับกรมสรรพสามิตเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา toyota วางแผนเปิดตัวพร้อมราคาจำหน่ายของรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของค่าย อย่าง Toyota bz4x ในประเทศไทยช่วงเดือนสิงหาคมนี้ และมีโควตาจำกัดเพียง เจ็ดสิบ คันเท่านั้นสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่เข้าร่วมขอมาตรการอุดหนุนนั้นมีเงื่อนไขว่าตัวรถจะต้องมีราคาไม่เกิน สอง ล้านบาท และต้องมีแบตเตอรี่ความจุขนาด สามสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงขึ้นไป ซึ่งเรื่องของราคานั้นทาง toyota ได้เข้าไปชี้แจงต้นทุนเพื่อกำหนดราคาร่วมกับทางกรมสรรพสามิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยคาดว่าราคาก่อนรับส่วนลดนั้นจะอยู่ที่ราว หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาท เนื่องจากก่อนหน้านี้ทางผู้บริหาร toyota ได้ยืนยันว่ารถยนต์ไฟฟ้า toyota bz4x มีต้นทุนการผลิตที่สูงมาก และเมื่อรับส่วนลดเงินอุดหนุน หนึ่งจุดห้า แสนบาท บวกกับส่วนลดภาษีสรรพสามิตแล้ว ตัวรถจะมีราคาอยู่ที่ราว หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต้นๆโดยประมาณ สำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่น bz4x นั้นเปิดจำหน่ายแล้วในหลายๆประเทศ ทั้งอเมริกา ยุโรป และญี่ปุ่น ซึ่งตัวรถที่จะเข้าทำตลาดในประเทศไทยของเรานั้น จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าจากโรงงานในญี่ปุ่น โดยก่อนหน้านี้ได้เปิดราคาขายในบ้านเกิดไปแล้วด้วยราคาเริ่มต้น หก ล้านเยน หรือประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาท ซึ่งในช่วงแรกนั้นในโรงงานที่ญี่ปุ่นจะมีการผลิตราว ห้าพัน คัน โดยตลาดในไทยนั้นจะได้รับโควต้าประมาณ เจ็ดสิบ คัน ซึ่งทาง toyota ประเทศไทยมั่นใจว่าความต้องการในตลาดเมืองไทยนั้นจะมีมากกว่าจำนวนรถที่ผลิตได้ และลูกค้าที่พลาดอาจจะต้องรอรถในล็อตถัดไป สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า Toyota bz4x ที่อาจมาพร้อมกับราคาเกือบ สอง ล้านบาทนั้น บางกลุ่มมองว่าเป็นราคาที่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าจากหลายค่ายของฝั่งประเทศจีน แต่บางกลุ่มนั้นก็มองว่าด้วยขนาดตัวถังของรถที่มีขนาดใหญ่ และมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ด้วยราคาดังกล่าวนั้นถือว่ายอมรับได้ในชื่อชั้นของแบรนด์ toyota และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงสำหรับ Toyota bz4x รถยนต์ไฟฟ้าคันแรกจากค่าย Toyota หากเปิดตัวมาด้วยราคา หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดแปดห้า ล้านบาท หลังหักส่วนลดจากรัฐบาลแล้ว ด้วยราคานี้จะปังหรือพัง คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ